มาแล้วนะคะ มาสด้าสอง Spirit Sport ค่ะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นตัวสีขาวด้วยนะคะ นี่รถตลาดเลย สีขาวเป็นรุ่นที่หายากมากค่ะ สวยๆแบบนี้ ใครหาอยู่รีบเลยนะคะ นี่เครื่องพันห้าด้วย แล้วก็ซื้อจากเจ้าของโดยตรงเลยนะคะ สวยเดิมทั้งคันค่ะ น็อตไม่มีขยับเลย แล้วก็เป็นทรงสปอร์ตนะ ทรงห้าประตู มีกล้องมองหลังนะ เซ็นเซอร์ พร้อม นี่สวยมาก ภายในสะอาดนะ ไมล์ก็ยังวิ่งน้อยด้วย แล้วก็ส่งแค่ สี่พัน นิดๆเองค่ะ คันนี้ราคาเบาๆด้วยนะคะ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์นะคะ ถ้าลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ ส่งแค่ สี่พัน นิดๆเอง นี่ ข้างในสวยนะ ภายในสะอาดค่ะ เกียร์ออโต้ เบาะกำมะหยี่นะ สวยมาก มีกล้องบันทึกหน้า มีกล้องมองหลัง พร้อมเลยคันนี้ ใครหาอยู่รีบเลยนะคะ สวยจริงๆ ภายในกริบเลยสะอาด ใหม่มาก ใครหาอยู่รีบเลยนะคะ อูว่าไม่นานแน่คันนี้จอดไม่นานหรอก ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะคะ ขอแค่เปิดใจเข้ามาคุยกับเราค่ะ ทักสอบถามอูมาได้เลยนะคะ ที่เพจรถมือสองอุตรดิตถ์ธวัชชัยยนตการค่ะ บ๊ายบาย